เพิ่มพลังสมองลดอาการซึมเศร้าด้วยผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัวค่ะ โอ้ยตอนนี้นะคะ หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้ามากเลยจากภาวะอะไรคะ การทำงานจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หลายคนก็รู้สึกว่าพี่ปลาไม่ไหวเลย มันเหนื่อยอะค่ะ มันรู้สึกไม่มีพลังเลย เราลองมาดูผลไม้หาง่ายใกล้ตัวเราไหมคะ เราจะรู้ว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลย ผลไม้เหล่านี้เนี่ยมันหาง่ายๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลย พอเราพูดผลผลไม้นะคะ ที่ให้พลังงานสูง ส่วนมากเราจะนึกถึงอะไรทุเรียน โอ้โห เพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมากจริงๆ แต่เชื่อไหมคะ กล้วยก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ให้พลังงานสูงไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะกล้วยหอมเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีผลการศึกษาพบว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆมากมาย ที่ร่างกายควรได้รับและให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ต่อหน่วยเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ และพี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ในกล้วยหอมมีน้ำตาลอยู่สามชนิดคือ ซูโครส ฟรุกโตส และกลูโคส รวมทั้งเส้นใยอาหาร ดังนั้นร่างกายเรานะคะ จะได้รับพลังงานและสามารถนำไปใช้ได้ทันที จากผลการวิจัยเชื่อไหมคะว่าเขาบอกเลยนะคะ กล้วยหอมเพียงสองลูก ก็สามารถให้พลังงานกับเราได้มากถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ เหตุนี้ล่ะค่ะ นักกีฬาโดยเฉพาะนักเทนนิส จึงนิยมนำไปรับประทานระหว่างการแข่งขัน เพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย และสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนั่นเอง นอกจากคุณประโยชน์ในแง่สารอาหารแล้ว พี่ปลาบอกเลยว่ากล้วยหอมก็ยังมีประโยชน์มากมายค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง หลายคนนะคะมาถามพี่ปลาเลย อุ๊ยพี่ปลาคะ หนูจำเป็นไหมคะว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปซื้อของแพงๆมาทานไม่จำเป็นค่ะ พี่ปลาบอกเลยถ้าเราศึกษากันจริงๆนะคะ ผลไม้ไทยอ่ะมีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็หาง่ายหาได้ใกล้ตัวด้วย ดูอย่างกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมมีประโยชน์ต่างๆมากมาย มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ หนึ่ง ลดอาการซึมเศร้า เขาบอกเลยนะคะ มีการศึกษาทดลองกับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้า เขาให้รับประทานกล้วยหอมนะคะ เชื่อไหมคะ ทำให้ความรู้สึกดีขึ้น ทั้งนี้ในกล้วยหอมจะมีสารทริปโตเฟนนะคะ เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ร่างกายสามารถแปลงเป็นซีโรโทนิน สารกระตุ้นที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ข้อที่สอง เกี่ยวกับโรคโลหิตจางเลยนะคะ หลายคนเนี่ยพบว่าตัวเองเหนื่อยง่าย มีภาวะซีด พอไปตรวจแล้วเป็นไงคะ เป็นโรคโลหิตจางค่ะ ทานกล้วยหอมนะคะ ในกล้วยหอมจะอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮีโมโกลบิน ให้กับเม็ดเลือดแดงจะช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางได้ค่ะ ข้อที่สาม อาการผิดปกติของผู้หญิงในระหว่างที่ก่อนมีประจำเดือน อันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ กล้วยหอมช่วยได้ค่ะ อาการของผู้หญิงเราเนี่ยก่อนมีประจำเดือนหรือมีประจำเดือนเป็นไงคะหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนง่าย รวมไปถึงอาการปวดหัว ปวดท้อง หากรับประทานกล้วยหอมก็จะช่วยป้องกันและบรรเทาอาการต่างๆเหล่านี้ลงไปได้ดีมากๆเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ กล้วยหอมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆเลยค่ะ ข้อที่สี่เพิ่มพลังสมอง อื้อหือ อันนี้ใครๆก็ต้องการนะคะ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่เราจะต้องแข่งกับเวลา แข่งกับสิ่งต่างๆมากมาย สารอาหารที่อยู่ในกล้วยหอมสามารถกระตุ้นความตื่นตัวให้กับสมองได้ จากการวิจัยนะคะ เขาพบว่าถ้าเรามีการรับประทานกล้วยหอม โดยเฉพาะเป็นอาหารเช้าจะช่วยให้สมองนี่ทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทานอีกครั้งในช่วงกลางวัน โอ้โห ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและก็ตื่นตัวมากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ผลไม้ไทยนี่แหละค่ะ หาง่ายราคาถูกแล้วก็ไม่แพงมากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับผลไม้ต่างประเทศ แต่ว่าโหประโยชน์มากมาย วันนี้คุณทานกล้วยหอมแล้วหรือยัง วันนี้คุณได้ดูแลตัวเองหรือยัง พี่ปลาย้ำอีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนได้ตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี เพราะถ้าเรามีอะไรเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆ อย่าลืมค่ะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ข้อที่ห้า ช่วยลดความดันโลหิต พี่ปลาบอกเลยนะคะ ในเรื่องของความดันโลหิตสูง เขาก็จะเป็นปัญหาตอนนี้มากเลย ยิ่งคนเครียดจากการทำงาน คนเครียดจากการแข่งขันต่างๆ เพราะฉะนั้น การที่เรารับประทานกล้วยหอม ซึ่งมีสารอาหารทั้งวิตามินและเกลือแร่อยู่หลายชนิด เกลือแร่ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือโพแทสเซียม จากการวิจัยนี้ก็ยืนยันแล้วว่าโพแทสเซียมในผลไม้ สามารถช่วยลดความดันโลหิตให้กับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงได้ค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ ข้อที่หก ลดความเสี่ยงจากโรคหลอดเลือดสมอง การรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมจะช่วยลดภาวะจากการเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ ดังนั้นกล้วยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม ทำไมล่ะคะ มันก็ดีมากเลย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะต้องสนใจค่ะ ข้อที่เจ็ด ลดการเกิดแผลในกระเพาะและลำไส้ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ใยอาหารเหล่านี้ จะทำให้ ลำไส้ของเราเนี่ย โดยเฉพาะลำไส้เล็กย่อยอาหารได้ดีขึ้น ซึ่งกล้วยหอมเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารอยู่มาก รวมถึงยังช่วยเคลือบกระเพาะอาหารให้ลดอาการระคายเคืองของกรดต่างๆ ไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะ นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการท้องผูกอีกด้วยค่ะ ข้อที่แปด ลดการเกิดก้อนนิ่วในไต บางครั้งแคลเซียมจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะเรามาก ทำให้ไตของเราทำงานหนักอาจจะเกิดก้อนเป็นก้อนนิ่วได้นะคะ ดังนั้นการรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมอย่างกล้วยหอมจะช่วยให้ลดการเกิดนิ่วในไตได้ ข้อที่เก้า ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ในกล้วยหอมจะมีสารลดกรดธรรมชาติ การรับประทานกล้วยหอมจึงสามารถแก้อาการดังกล่าวได้ พี่ปลาบอกเลยมันยอดเยี่ยมมากนะคะ หลายคนจะมีอาการที่เรียกว่า เคยเป็นกันไหมคะ อันนี้เคยเห็นไหม เขาจะมีอาการจุกเสียดและแน่นท้องมากเลย การรับประทานกล้วยหอมนี่จะช่วยแก้อาการต่างๆดังกล่าวนี้ได้ พี่ปลาบอกเลยนะคะ กล้วยหอมเนี่ยมีประโยชน์มากมายอีกครั้งค่ะ ผลไม้ไทยหาง่ายใกล้ตัวมีประโยชน์ บางครั้งเราลืมเรื่องพวกนี้หรือเปล่าหรือเปล่าคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์จริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ ข้อสิบ ระบบประสาท ในกล้วยหอมนอกจากจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียม และยังมีวิตามิน บี อยู่อีกมาก วิตามิน บี จะช่วยเรื่องระบบประสาทในร่างกายและการทำงานของสมองให้สมดุล ข้อสิบเอ็ด กล้ามเนื้อเป็นตะคริว คนที่กล้ามเนื้อเป็นตะคริวนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการขาดโพแทสเซียม หรือมีโพแทสเซียมในร่างกายต่ำ การทานกล้วยหอมเป็นประจำจะช่วยลดอาการดังกล่าวได้ แต่พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ถ้าใครมีอาการเป็นตะคริวบ่อยๆ จะต้องไปตรวจไปพบแพทย์ เพราะว่าจะมีความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้พี่ปลาบอกเลยว่ากล้วยหอมเป็นผลไม้ที่หาทานได้ง่าย แถมยังเป็นที่นิยมมากเลย สรรพคุณมากมายอย่างเงี้ยไม่ทานไม่ได้แล้วนะคะ เราจะต้องหามาทานกัน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ อย่าลืมนะคะ ทานกล้วยหอม กล้วยหอม ผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัวและมีประโยชน์ด้วย มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish